เหมือนกันครับ มาดูยกที่หนึ่งครับ ถีบก่อนเลยครับแฮกเกอร์ตี้ รถถังมีโอกาสเข้าชิงแชมป์ก็ต้องเต็มที่ครับ ไม่ใช่เซิงนะเมื่อกี้มาเดินออกมานี่เซิงเต็มที่เหมือนกัน แฮกเกอร์ตี้เตะไวอะครับขาไวมาก ได้แชมป์ชนะ 3A มา โอ้โหเตะเข้ากระจับเลยครับรถถังมองหน้าเลยโอ้ย ไอ้ที่เต้นเมื่อกี้ หมดเลย เตะแบบนี้รถถังทนได้ ได้แชมป์จาก 3A นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะโจเซฟลาซิลี่ ชนะไอแซคอายาล่านะครับ เคยต่อยกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็แพ้มา แพ้ซุปเปอร์เล็ก ปี 2018 นู่นนะครับนานแล้ว เตะขาไวทีบเนี่ยครับลูกถีบ หน้า 3A นี่จำได้เลยครับ ถังเตะ ถีบไว้ ถีบบ้างครับสั้นกว่านะครับ แฮกเกอร์ตี้ขยับเตะติดการ์ดถีบโอ้โหนี่ครับลูกถีบ รถถังหงายเก่งนะครับ เตะพับนอก ตามมา โอ้โหนี่เขาเป็นแชมป์ครับ โอ้โหถีบอีก เตะครับหลอกก่อนแล้วก็เตะนะ โอ้โหนี่ครับโชว์ลีลาครับ ฮุก รถถังก็ยังนิ่งๆครับ เปิดยิมที่บ้านเลยนะครับแฮกเกอร์ตี้ ขยับหลอกจะเตะครับ ถีบอีกครับ โอ้โห ถีบ ดูครับ แฮกเกอร์ตี้ เตะติดการ์ดตามมาต่อยเตะอีกทีใส่รถถังถีบใส่รถถังครับมายกนี้โชว์ลีลาดีเหลือเกินครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ สมราคาแชมป์ครับตามมา ถีบต้นขา เตะสูง ถีบอีก ขาซ้ายไวมาก ลูกถีบเนี่ยเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ อ้าวฟันศอก รถถังดึงจังหวะมา เตะ เตะอีกครับแฮกเกอร์ตี้ถีบ ขาไวจริงๆถีบต้นขารถถังตามมาต่อย หมดยกครับ ดูจังหวะครับถีบรถถังนะ โอ้โห หงายเก๋งเลยครับ แล้วก็หมัดก็ดีครับเตะอีกครับใส่รถถัง ยกแรกนี่ทำคะแนนดีเลย มายกที่สองครับ มายกที่สองครับ ต้องนิ่งขึ้นครับเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้ขาไวมากถีบอีกแล้ว ถีบครับต้นขา แต่ คือออกขาเนี่ยไวมากครับ ถีบมาเตะอีกครับแฮกเกอร์ตี้ รถถังนี่นิ่งๆครับ ถีบมาตามมาต่อยไม่โดน กางเกงก็ยัง ปักพ่ออ้วนแม่เอนะครับ เตะครับ เตะบ้างครับรถถัง ตามมาเตะอีกก็ดี แฮกเกอร์ตี้ต่อยไม่ดีครับไม่โดน เอาละครับมาเสียงกองเชียร์รถถังตะโกนกำกับดังเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าเสียงแม่เอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้จักเหมือนกันครับมา เตะ เตะครับแฮกเกอร์ตี้ รถถังเตะพับใน เตะสูง บอกปล่อยให้มันเตะมา <laughs> มาเสียงดังจริงๆครับนี่เตะครับรถถัง แฮกเกอร์ตี้ขาไวมากครับขึ้นชื่อเลยครับเข้ามาขยับ แยบครับแฮกเกอร์ตี้รถถังเตะ ฟันศอก รถถังก่อนหน้านี้ก็ เตะซอกทีแล้วขาเดี้ยงเลยนะครับล้มเจาะยางซอกทีครับนี่ฮะมีตามน้ำครับ โอ้โหรถถังต้องขอโทษเลยครับไม่เจตนาครับ ก่อนจากขอโทษนะครับเพื่อนแหมไม่ฮะนี่ฮะมารยาทดีครับ แต่ถ้าใครเห็นเต้นเมื่อกี้ก็หมั่นไส้นะฮะ <laughs> แต่เป็นนักมวยไม่เป็นไรครับทำไปเถอะครับ เตะไม่โดน แฮกเกอร์ตี้ตามมาใช้หมัดเตะพับใน เตะอีกครับแฮกเกอร์ตี้ ลูกถีบลูกเตะก็ดีครับ รถถังเตะแฮกเกอร์ตี้ต่อยอ้าวเตะก้านคอติด เรียกว่าโดนปลายเท้าครับรถถังไม่สนแล้วครับเดินเข้าหาแล้ว เดินเข้าหานี่เดินขู่เลยครับเตะ แฮกเกอร์ตี้ถีบรถถังไม่สนแล้วครับ จะถีบเก่งยังไงไม่สนเดินเอาถีบหน้าโอ้โห นี่ครับตัดลำตัว ว่าโมโหครับโดนถีบหน้า โอ้ลูกถีบนี่ไวจริงๆหมดยกครับ มีถีบแถมด้วย ดูครับจังหวะฟันศอกครับ ซึ่งเขาเบรกแล้วนะ รถถังเตะทักทายก่อนยกนี้ยกที่3ครับ แฮกเกอร์ตี้ถีบ บอกแล้วอาวุธเด็ดของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เตะกระถีบครับ หน่อยต่อยเตะก้านคอรถถังเฉยไม่มีอะไรเอาแล้วแฮกเกอร์ตี้ขนาดเตะโดนก้านคอรถถังยังเฉยตามมาต่อยต่อยรัวรัวครับโอ้โห โอ้โห ดูเลยครับเจออย่างนี้โอ้ใจหายแวบเลยครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้โอ้โหบอกแล้วต่อยกับรถถังครับ เหล็กทั้งคันครับถีบครับ รถถังเดิน เตะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ต่อยรถถังไม่สนเดิน แฮกเกอร์ตี้ถีบ รถถังเดินมาต่อย โอ้แฮกเกอร์ตี้แทบถอดใจเลยครับเมื่อกี้แหมภาพประเจียด ก็ ผูกมือโอ้เยอะแยะต่อยลำตัวครับรถถัง ต่อยบนเตะล่าง แฮกเกอร์ตี้แยบถอยแล้วครับตอนนี้เจอโอ้โหมนุษย์เหล็กอย่างรถถังนี่ฮะไอออนแมนฉายาไม่ได้มาด้วยโชคช่วยต่อย 1-2 ต่อยอีกโอ้แฮกเกอร์ตี้โดนมีอาการครับพอโดนแล้วมียุบครับรถถังเดินแล้ว รถถังเดินแล้วมายกหนึ่งยกสองนี่แฮกเกอร์ตี้ ถีบเป็นพระเอกครับยกนี้หนีเป็นผู้ร้ายเลยครับต่อยลำตัวรถถังตามมาอ้าวลำตัวมีปัญหาครับแฮกเกอร์ตี้พยายามแลกใหม่กับรถถังรถถังต่อยบนต่อยล่าง อ้าวรถถังต่อยลำตัวต่อยบนว่าสลับลำตัวครับต่อยบนสลับลำตัวถีบเอาแล้วรถถังไอ้ครับไอรอนแมนไอรอนแมนแฮกเกอร์ตี้ต่อยเตะรถถังเฉยเดินขยับเข้ามา รู้จักไอรอนแมนไหมไอรอนแมนเนี่ยเดินมาตัดลำตัวต่อยบน โอ้โหแฮกเกอร์ตี้ถอดใจเลยครับงานนี้รถถังแกเดินขนาดนี้เตะ แฮกเกอร์ตี้ตอนนี้ลูกถีบไม่มีเลยครับแหมเตะก็วุดวาดวุดวาดแล้วครับ รถถังตามมา แฮกเกอร์ตี้แยบรถถังจิ้มต่อยลำตัวต่อยบนฟันศอกฟันศอก โอ้แฮกเกอร์ตี้เจอถีบอีก เดี๋ยวเอาผ้าประเจียดออกก่อนนะ ไม่เอาแล้วครับเครื่องราง เครื่องไม่เป็นรางกระโดดสับศอกไม่มีรถถังจับเหวี่ยงทุ่มลงไป โดนเตือนนะโดนเตือนนะ ไม่สนแล้วครับรถถัง แรงเริงนี่ดีอยู่แล้วครับ เดินขยับเข้ามาแฮกเกอร์ตี้ถีบไว้ เตะรถถังเฉยแยบเฉยครับรถถังแยบมารถถังไม่สนเดินขยับเข้ามา ขยับเข้ามา เตะ โอ้โหแฮกเกอร์ตี้ ขนาดเตะก้านคอนี่รถถังยังเฉยครับ ดูครับเดินขยับเข้ามาแล้วแฮกเกอร์ตี้พอโดนแล้วมีอาการ รถถังมาแฮกเกอร์ตี้พยายามสวนด้วยศอกเตะมารถถังจับกวาดล่างอ้าวล้มทั้งยืน โอ้โหเดินมาอีกครับหมดยกครับมั่นใจเลยครับรถถังเฮ้ย จังหวะครับยิงหมัดเข้าลำตัว ต่อยบนครับแล้วโดนเต็มๆนี่ครับ โอ้โหแฮกเกอร์ตี้ถึงกับเอียงกระเทเล่ครับ มา ดูยกที่สี่ครับมายกสามนี่รถถัง คะแนนเห็นชัดเลยครับ ยกหนึ่งนี่เป็นรองยกสองสูสียกนี้ ยกที่สามเป็นของรถถังอ่ะแล้วครับมายกสี่ครับแฮกเกอร์ตี้เริ่มถอยเลยครับโอ้รถถังไอรอนแมนจริงๆมาแล้วครับ นี่ครับเสียงเชียร์ครับเชียร์รถถังนะ ไอรอนแมนใช้หมัดต่อยถีบเอาต่อยสวนหน้าหงายเลยครับแฮกเกอร์ตี้โดนอีก แฮกเกอร์ตี้หันมาใช้ศอกรถถังไม่สนแล้วครับต่อยลำตัวแฮกเกอร์ตี้ถีบไว้ รถถังเดินขยับเข้ามาแฮกเกอร์ตี้แยบ แยบถอยเลยครับ โอ้โหถอยกรูดกรูดครับ ถีบ รถถังเดินเดินมาแฮกเกอร์ตี้เตะ รถถังเตะพับนอก รถถังต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยบนแฮกเกอร์ตี้ถอยเลยโดนลำตัวโอ้ยสะดุ้งเลยครับโดนลำตัว โอ้โหแฮกเกอร์ตี้มีอาการครับรถถังเล็งเลยครับต่อยลำตัวรถถังถีบไว้ รถถังต่อยลำตัวรถถังตามมาเตะแฮกเกอร์ตี้ใช้ศอกแล้วครับมา ทัดมาลาทัดมาลา ใช้ศอกตั้งมาไม่มีอะไรรถถังต่อยร่วงเลยครับล้มทั้งยืนครับโอ้โหแฮกเกอร์ตี้ มามัวแต่กันลำตัวเปิดบนครับโดนรถถังอัดซะโอ้โหชัดเจนเลยครับโดนนับ คะแนนเหลือ8ครับ รถถังเดินเลยครับลูกนี้ตามมาต่ออีก ตามมาใช้หมัดรัวหมัดใส่อัปเปอร์คัตฟันศอก รถถังเดินขยับเข้ามาแฮกเกอร์ตี้ถีบ ประคองตัวอย่างนี้ไม่มีอะไรครับรถถังเดินมาแฮกเกอร์ตี้ยับหนี รถถังตามมาตามมาตามมา รถถัง ตามจะหนีไปไหนตามเอาดิออกมาฮะโอ้ย ต่อยมวยไม่ใช่ไล่จับมาฮะรถถังฝากมือเรียกแฮกเกอร์ตี้ถีบ รถถังเดินมา ใครเจอรถถังก็อย่างนี้ครับแกเดินไม่หยุดเตะ ถอดใจไปเองครับตามมาจับขานี่จะถีบเหรอรถถังตามไล่เลยครับไล่บทบี้ ฟันศอกเหรอรถถังกวาดล่าง รถถังไม่สนแยบครับแฮกเกอร์ตี้ เตะมารถถังบังไว้เดินขยับมารถถังบอกเฮ้ยมึงออกมา ออกมา <laughs> โอ้โห จะหนีไปไหนเราเข็มขัดนะเว้ยเข็มขัดไม่ใช่เข็มขัดมวยนะไม่ใช่เข็มขัดวิ่งถีบหน้ารถถังบอกมึงยังจะถีบหน้าอีก เนี่ยยั่วยั่วเหรอ รถถังเดินเดินแฮกเกอร์ตี้ก็หนีครับถีบโอ้ยรำคาญยั่วนี่ว่ารถถังตามตามตามต่อยแล้วแฮกเกอร์ตี้วิ่งหนี รถถังไล่เลยครับ ไล่ ขยับ เตะแฮกเกอร์ตี้เตะสวนกลับมา หมดยก ฮุกนี้ครับตามด้วยขวานี้แหละครับกระเด็นลมทั้งยืนครับ นี่ฮะ ตัวเองก็ลงทุนสูงครับโหนกแก้มขวาก็ปูดแล้วครับรถถังอ่ะ เร่งเสร็จรถถังนะครับ ยกแรกเนี่ยเราอาจจะแพ้9-10ยกที่2เสมอ10-10ยก3ก็เราก็ดีขึ้นนะน่าจะชนะ90ยกที่4นี่เราได้18เลยครับ ยกสุดท้ายถีบมารถถังไล่เบียดเลยครับแฮกเกอร์ตี้ก็หนีประคองตัวรถถังถีบไว้ คะแนนน่าจะนำอยู่นะครับ เอาต่อยเตะไม่โดนครับรถถังแลบลิ้นหลอกล้อแร่ล้อแร่เลยครับ <laughs> โหทำเป็นเด็กเลยครับโอ้โหแลบลิ้นหลอกด้วย คือเตะต่อยไม่ถูกหลบได้ครับ เตะมาบังได้อายุแค่22ทั้งคู่นะครับรถถังเตะพับนอกแฮกเกอร์ตี้ถีบต้นขาเตะ ถีบครับรถถัง แฮกเกอร์ตี้มันจอมถีบหน้ารถถังเตะกวาดล่างครับล้มทั้งยืน นี่เถนกวาดลานนะ ถีบอีกแล้วครับแฮกเกอร์ตี้ พยายามออกแข้งซ้ายเอาถีบลื่นนะรถถังลื่น เดินขยับเข้ามา แฮกเกอร์ตี้พยายามถีบทำลายจังหวะถีบทำลายจังหวะ รถถังไม่สนแล้วครับจังหวะเรา มีลุยอย่างเดียวลุยใส่ครับต่อยลำตัวแฮกเกอร์ตี้ก็หนีรถถังมาเดินไล่เบียดเลยครับเตะ เตะครับรถถังแฮกเกอร์ตี้สวนกลับมาได้แข้งเหมือนกัน แฮกเกอร์ตี้เตะ แยบแยบหนีแยบหนีรถถังต่อยลำตัวต่อยบนล็อกคอล็อกคอไม่มีอะไรว่า ล็อกหาเหลี่ยมเวียงดีเข่า เดินขยับขึ้นครับรถถังแฮกเกอร์ตี้ต่อย ถีบ รถถังขยับเข้ามาเดินเหมือนเดิม แฮกเกอร์ตี้เตะต่อยอ้าวได้ครับมาต่อยเข้ามาจิ้มตาเลยครับรถถังบอกนี่ให้จิ้มตาเนี่ยบอกกรรมการ แต่รถถังไม่มีครับจิ้มได้จิ้มไปครับ แป๊บเดียวก็หายมา สู้ต่อใจอยากจะต่อยตลอดเวลาครับรถถัง แฮกเกอร์ตี้เตะติดการ์ด เหลืออีก35 วินาทีครับรถถังตามมาต่อยลำตัวแฮกเกอร์ตี้ทิ้งตัวเลยครับรถถังบอกยืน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 รีบต่อยครับเหลืออีก30 วินาทีไม่ถึงแล้ว อ้าวรถถังเดินขยับมา ถีบไว้ แฮกเกอร์ตี้ต่อยเตะไม่โดนครับ รถถังก็มั่นใจเลยครับไม่เร่ง แฮกเกอร์ตี้เล็งเล็งรถถังก็เต้นหลอกหลอก10 วินาทีแล้ว ไม่มีอะไรครับต่างคนต่างเต้นรถถังต่อย หมดแล้วครับหมดยกไม่ทันแน่ครับ หมดยกสุดท้าย รถถังก็อุ้มโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เลยนะครับว่าสุดยอด ประกาศครับ
Ladies and gentlemen, after 5 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards.
เราก็มั่นใจนะฮะ แฮกเกอร์ตี้ก็ชูมือไปอย่างนั้นแหละครับ
All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision.
เอกฉันท์ครับ พ่ออ้วนแม่เอ๋ครับ
And
นิวครับ
new one flyweight
โอ้โห ร้องไห้เลยครับดีใจครับนี่ฮะ
Muay Thai World Champion, Rodtang
รถถังจิตรเมืองนนท์ครับกลายเป็นแชมป์โลกมวยไทยของวันในรุ่นฟลายเวทครับ สมกับการ